สวัสดีค่ะน้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษค่ะเป็นคลิปลดราคาเสื้อลูกไม้นะคะก็คลิปนี้นะคะคุณแม่แจ้งได้เลยนะคะว่าคลิปลดราคาเสื้อลูกไม้ 999 นะคะก็เดี๋ยวน้ำส้มจะขึ้นรหัสไว้ให้นะคะแล้วก็ขึ้นไซส์ไว้ด้วยว่ามีไซส์อะไรบ้างนะคะโดยในคลิปนี้เนี่ยทุกตัวจะมีทั้งหมด4แบบนะคะก็คะสีแล้วก็คะไซส์มานะคะ4แบบนี้ราคาเดียวเท่านั้นคือ 999 บาทเป็นสินค้ามีของเลยนะคะก็มี4แบบเท่านั้นนะคะมีไซส์อะไรสีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันค่ะ เริ่มเลยนะคะตัวที่1ค่ะตัวที่1นะคะตัวนี้เป็นผ้าบุหงามีเลื่อมค่ะ ดอกละเอียดยิบมากดอกชัดเจนละเอียดยิบแล้วก็เป็นงานมีเลื่อมนะคะเห็นวิ้งวิ้งไหมคะนี่ค่ะ มีเลื่อมนะคะบุหงามีเลื่อมค่ะลายละเอียดมากคุณแม่ลายแน่นมากดูได้เลยนะคะดูจากในหน้าจอได้เลยลายแน่นรายละเอียดมากตัวนี้แบบนะคะขออนุญาตไม่ใส่ให้ดูนะคะของตัวเซลล์นะคะเนื่องจากก็มีไซส์เป็นไซส์ใหญ่เกินกว่าตัวน้ำส้มนะคะตัวนี้นะคะมีไซส์น้ำส้มดูแป๊บหนึ่งมีไซส์38แล้วก็40นะคะมีไซส์38แล้วก็40สินค้าตัวนี้ถ้าชอบถูกใจตัวนี้ตัวที่1ค่ะมีไซส์38กับ40นะคะถ้าเห็นคลิปนี้แสดงว่ายังมีของนะคะคุณแม่สั่งได้เลยว่าเอาเสื้อลดราคา 999 ตัวที่1ค่ะสีฟ้านะคะไซส์38 หรือ 40 แบบจะเป็นคอกลมปาดนะคะแขนสั้นค่ะแขนสั้นก็ใส่ง่ายๆเนาะสามารถใส่แบบว่างานบุญงานบวชไม่ร้อนค่ะคุณแม่ตัวข้อดีของตัวนี้เลยนะคะ สีนี้เป็นสีฟ้านะคะเป็นคอปาดกลมปาดแขนสั้นนะคะมีซิปให้ด้านข้างค่ะ มีซิปให้ด้านข้างตรงนี้นะคะ น่ารักมากนะคะ ตัวนี้ตัวที่1ค่ะ สีฟ้าครามนะคะสวยน่ารักมากลายลูกไม้สวยมากตัวนี้นะคะ ตัวนี้ถ้าไม่เซลล์ราคาเต็มจะอยู่ที่ 1,690 หรือประมาณนั้นนะคะ ตัวที่1ค่ะต่อไปตัวที่2นะคะ ตัวที่2ก็จะเป็นทรงเดียวกันก็คือเป็นคอกลมปาดนะคะคอกลมปาดคอจะมีลักษณะคล้ายๆกับตัวที่น้ำส้มใส่อยู่นะคะก็คือไม่ได้กลมเกินไปแบบกลมบล็อกเหมือนเสื้อทีเชิ้ตนะคะเสื้อเชิ้ตเสื้อยืดอะไร ตัวที่2ค่ะสั่งตัวที่2นะคะตัวนี้มีไซส์40และ42นะคะมีไซส์40และ42ตัวที่2ค่ะสำหรับแบบตัวนี้เป็นคอกลมปาดเล็กน้อยค่ะตัวนี้คอสวยนะคะแล้วก็มีการ เลาะลูกไม้เซาะลูกไม้มาตกแต่งประดับให้รอบคอสวยๆแน่นๆแบบนี้เลยค่ะ ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะคะ แขนมาเป็นแขนสั้นใส่ง่ายใส่สบายใส่ไม่ร้อนแล้วก็น่ารักค่ะตัวนี้นะคะเป็นแขนสั้นสำหรับตัวผ้าค่ะตัวนี้หมายเลข2จะเป็นผ้าบุหงาปักดอกนูนคมชัดนะคะลายดอกนูนคมชัดผ้าตัวนี้นะคะลายดอกสวยใส่สบายใส่ได้เรื่อยๆไม่เบื่อแล้วก็แบบอะค่ะไม่ร้อนด้วยนะคะสำหรับนิ้วนี้เป็นแบบแขนสั้นใส่ง่ายๆนะคะไม่ได้ดูเยอะเกินดูเวอร์เกินด้วยค่ะตัวนี้ถ้าใครชอบนะคะถ้าใครชอบสีนี้ตัวนี้เป็นสีเหลืองทองนะคะมีไซส์ 40 และ 42 นะคะสั่งหมายเลข 2 ค่ะเป็นงานซิปข้างนะคะอันนี้คือด้านหน้าค่ะแล้วก็ตัวนี้คือด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ ตัวที่ 3 นะคะเป็นแบบเดียวกันนะคะคลิปนี้ทั้งคลิปจะเป็นแบบนี้ก็คือเป็นคอกลมปาดนะคะแขนสั้นนะคะเน้นใส่ได้ในชีวิตประจำวันนะคะคุณแม่สามารถใส่ได้หรือว่าจะใส่ไปทำบุญก็ได้นะคะแบบที่มันไม่แบบใส่แล้วรำคาญแขนมากร้อนอะไรแบบนี้นะคะใส่ง่ายค่ะแขนสั้นนะคะ ตัวนี้นะคะลายแต่ว่าลายเขาจะไม่เหมือนกันนะคะสำหรับสีแดงจะเป็นลายนี้ค่ะจะเป็นผ้าประเภทเดียวกันนั่นก็คือผ้าบุหงาดอกนูนคมชัดนะคะตัวนี้แล้วก็ลายดอกของสีแดงจะเป็นลายนี้นะคะลายนี้สวยคุณแม่ค่ะ ลายนี้สวยนะคะแบบเดียวกันคอค่ะก็คือจะเป็นคอกลมปาดนะคะมีการเซาะลูกไม้มาประดับตกแต่งรอบคอค่ะทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะคะงานมีเป็นซิปข้างให้นะคะเป็นงานซิปข้างให้ตัวนี้มี 40 และ 42 ค่ะมี 40 และ 42 นะคะตัวแล้วก็ ด้านในก็คือจะมีรองผ้าตาข่ายให้ด้วย 1 ชั้นนะคะ งานเย็บเรียบร้อยปานี่สวยงามตามแบบฉบับร้านลูกไม้วิภาค่ะ ด้านหลังนะคะ 999 บาทเท่านั้นค่ะ ตัวนี้สีแดงหมายเลข 3 นะคะสั่งเสื้อลูกไม้ลดราคา 999 หมายเลข 3 สีแดงแล้วก็ตามด้วยไซส์ที่ต้องการค่ะมี 40 และ 42 ค่ะ ต่อไปเป็นตัวสุดท้ายนะคะตัวสุดท้ายของคลิปนี้นะคะคลิปนี้มาสั้นๆแค่4แบบเท่านั้นนะคะตัวนี้เป็นแบบที่4ค่ะเป็นแบบที่4นะคะ แต่ว่าตัวนี้จะพิเศษนิดนึงตัวนี้พิเศษนิดนึง3แบบแรกแบบ1แบบ2แบบ3จะเป็นแขนสั้นตัวนี้มาเป็นแขน3ส่วนค่ะตัวนี้ความยาวแขนประมาณคุมข้อศอกนะคะความยาว3ส่วนค่ะถ้าใครถูกใจตัวนี้สีส้มหรือสีโอรสนะคะ แขนจะเป็นแขน3ส่วนค่ะ คอจะเป็นคอกลมปาดเล็กน้อยค่ะ คอจะเหมือนกันนะคะ กล้องรายละเอียดงานเหมือนกันเลย มีการเซาะลูกไม้มาประดับตกแต่งให้นะคะ แต่ว่าแขนของตัวนี้ตัวที่ 4 จะเป็นสีส้ม ไซส์ตัวนี้ไซส์สวยด้วยคุณแม่ค่ะ ไซส์ 42 กับ 44 ค่ะ ไซส์ 42 กับ 44 นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีส้ม สับลายลูกไม้ลายจะไม่เหมือนกันเลย แต่เป็นผ้าประเภทเดียวกันนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าบุหงาดอกนูนค่ะ ดอกนูนคมชัดลายจะเป็นลายนี้นะคะ ลายสวยทุกลายคุณแม่ค่ะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นสีส้มแล้วก็เป็นแขน3ส่วนเนาะนะคะ ตัวนี้คุ้มมาก ตัวนี้แขนยาวด้วยคุ้มมากๆเลยนะคะ ถ้าใครถูกใจสีนี้แล้วก็เป็นไซส์ที่คุณแม่กำลังต้องการอยู่พอดีนะคะ 42 หรือ 44 นะคะ จัดไปค่ะ สั่งเสื้อลูกไม้ลดราคา 999 สีส้มตัวที่ 4 ค่ะ วันนี้มาลดราคาให้นะคะ คุณแม่ขาคลิปนี้ลดราคาให้ 4 รุ่น 4 แบบด้วยกันนะคะ คุณแม่สามารถย้อนดูคลิปได้เลยนะคะ ไซส์และก็ตัวที่จะลงไว้ให้ในคลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ แอบโฆษณาตัวนี้นิดนึงค่ะ ตัวที่น้ำส้มกำลังใส่อยู่นี้นะคะ เป็นสินค้าใหม่ล่าสุดค่ะ เป็นเสื้อผ้าแก้วนะคะ รหัสสินค้า 272 ค่ะ คุณแม่วิธีการค้นหานะคะ พิมพ์คำว่าลูกไม้วิภาแล้วก็ตามด้วย 272 ค่ะ ตัวนี้นะคะ ราคาน่ารักมากเช่นกันค่ะ 999 บาท มีด้วยกัน 5 สีนะคะสำหรับตัวที่น้ำส้มใส่อยู่นี้ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ